โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่กับเกม Minecraft นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธี Download Minecraft เวอร์ชัน 0.13.1 นะครับ เป็นเวอร์ชันที่ผมกำลังเล่นอยู่ แล้วก็คือที่ผมลงคลิปเนี่ย เพราะว่าเป็นเพื่อนกันนะครับ ที่อยากมาเล่นกับผมก็คือเวอร์ชันเนี่ย แต่ว่าเขาโหลดก็ไม่เป็นก็เลยต้องมาทำคลิปให้เพื่อนดูนะครับ ก็ขั้นตอนง่ายๆเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ Minecraft ไว้นะครับ ก็โอเคก็เข้าไปที่อินเทอร์เน็ตนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เว็บ Modify นะครับ แล้วก็เป็นชื่อนะครับ Minecraft Pocket Edition เวอร์ชัน 0.13.1 นะครับ เป็นเวอร์ชันที่ผมกำลังเล่นอยู่นะครับ ก็โอเคก็กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ ทีนี้พอดาวน์โหลดเสร็จก็ติดตั้งครับวิธีง่าย ๆ แล้วก็เข้าไปที่ Minecraft เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กด Play สร้างเซิร์ฟอะไรพวกนี้นะครับ ก็วิธีขั้นตอนก็จะมีง่ายๆ ส่วนเวอร์ชัน 0.13.1 จะมีอะไรก็นี่ครับ ก็จะปรับภาษา แล้วก็ skin อะไรก็ใส่ได้เลือกตามปกตินะครับ แล้วก็ setting การปรับต่างๆ ก็เปลี่ยนไปเยอะนะครับ ส่วนคลิปหน้าผมจะมาลงเกี่ยวกับ Minecraft เวอร์ชัน0.11 นะครับ เอ้ย 0.14 พูดผิด โอเค ก็สำหรับแค่นี้ก็บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ